เปิดเผยเหตุปะทะรุนแรงและข้อมูลความเสียหายที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงอยู่ในภาวะที่รุนแรงและซับซ้อนมากขึ้นในช่วงเวลาหลังสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างกองกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความกังวลต่อความมั่นคงในภูมิภาคอย่างมาก เนื่องจากเป็นการปะทะที่มีการใช้กำลังอย่างหนัก และนำไปสู่ความสูญเสียในระดับที่สูงกว่าที่มีการรายงานในสื่อทางการ หรือแถลงการอย่างเป็นทางการของทั้งสองประเทศ จากข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผย ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นว่า ฝ่ายกัมพูชาประสบกับความสูญเสียหนักกว่าเดิมอย่างมาก ทั้งในแง่ของชีวิตและบาดเจ็บ โดยมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตอย่างน้อย2 ราย รายแรกเป็นทหารที่เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ หลังจากเกิดการปะทะอย่างรุนแรง และรายที่2ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการยิงปะทะและเสียชีวิตในภายหลังขณะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีทหารกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากถึงราว 30 คน ซึ่งถือเป็นจำนวนที่สูงมาก ในบริบทของการปะทะระหว่างกองกำลังทหารชายแดน ทหารที่ได้รับบาดเจ็บเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถูกเคลื่อนย้ายไปยังโรงพยาบาลจอมกระสา ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นสถานที่หลักสำหรับการรักษาพยาบาลทหารกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดน และมีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษา และฟื้นฟูสภาพร่างกายของกำลังพลทหาร โดยข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ และเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่แนวชายแดน การปะทะในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางและความซับซ้อนของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่นอกจากจะมีความขัดแย้งในเชิงพื้นที่และประวัติศาสตร์แล้ว ยังมีปัจจัยทางการเมือง และการทหารที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทั้งในแง่ของความมั่นคง และความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งสองฝ่ายยังคงตั้งข้อสังเกต และเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ยังมีความกังวลถึงการแพร่กระจายของข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ และการรายงานที่อาจคลาดเคลื่อนจากสื่อและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจทำให้ภาพรวมของสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนบิดเบือนได้ ดังนั้น การตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบ และการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการประเมินสถานการณ์ และการวางแผนมาตรการจัดการความขัดแย้งในระยะยาว โดยสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันยังคงมีความตึงเครียดสูง และมีแนวโน้มว่าจะเกิดเหตุการณ์ปะทะในระดับที่รุนแรงขึ้นอีก ข้อมูลความเสียหายและการสูญเสียที่ถูกเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ชี้ให้เห็นถึงความจริงอันโหดร้าย ที่บางครั้งอาจไม่ได้ถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่ในเวทีสาธารณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายควรตระหนักและร่วมมือกันหาทางออกอย่างสันติและยั่งยืนต่อไป การเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา การเสริมกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดทางการเมือง และความมั่นคงระหว่างประเทศ ในภูมิภาคชายแดนกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มสูงขึ้น กองทัพกัมพูชาได้ดำเนินการเสริมกำลังอย่างเข้มข้น ด้วยการเคลื่อนย้ายและจัดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าสู่พื้นที่บริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น และเพื่อแสดงศักยภาพทางทหารที่แข็งแกร่งในระดับภูมิภาค ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนี้ได้ถูกเปิดเผย และเผยแพร่ในวงกว้าง ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของชาวกัมพูชาที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก รวมถึงช่อง YouTube ที่เน้นการวิเคราะห์ด้านการทหารโดยเฉพาะ ซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประเภทของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกส่งเข้าไปยังแนวชายแดน พร้อมกับการวิเคราะห์รูปแบบการเคลื่อนย้าย และสถานที่ตั้งฐานปฏิบัติการที่สำคัญ ประเภทและรายละเอียดของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เคลื่อนย้ายเข้าสู่พื้นที่ 1. จรวด BM-21 กราด้า Grad Multiple Rocket Launcher เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตขึ้นครั้งแรกในสหภาพโซเวียตช่วงยุคสงครามเย็น มีความสามารถในการยิงจรวดจำนวน 40 นัด ในเวลาอันรวดเร็ว ผ่านท่อยิง 40 ท่อ ระยะยิงประมาณ 20-21 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะกับการโจมตีเป้าหมาย ในระยะใกล้และกลาง เช่นแนวทหารของฝ่ายตรงข้ามหรือพื้นที่ฐานทัพชั่วคราว แม้จะเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่า แต่ยังถือว่ามีประสิทธิภาพสูงในแง่ของการสร้างความเสียหายกว้าง และการยิงครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ การเคลื่อนย้ายจรวด BM-21 จำนวนมากนี้ สะท้อนถึงการเตรียมพร้อมในเชิงรุกสำหรับการป้องกันพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง 2. จรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ขนาด 300 มิลลิเมตร เป็นระบบยิงจรวดขนาดใหญ่ที่พัฒนาโดยจีน มีลักษณะคล้ายคลึงกับระบบ BM-30 Smerch ของรัสเซีย ประกอบด้วยท่อยิง 12 ท่อ โดยแต่ละท่อยิงจรวดขนาด 300 มิลลิเมตรได้ในครั้งเดียว มีระยะยิงไกลสุดถึง 130 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่าจรวด BM-21 หลายเท่า และเพิ่มความสามารถในการตอบโต้การคุกคามจากระยะไกล ด้วยพิสัยยิงที่ไกล การประจำการของ PHL-03 ช่วยให้กองทัพกัมพูชาสามารถควบคุมพื้นที่กว้าง และสร้างการตอบโต้ที่รวดเร็วต่อการโจมตีจากภายนอก การเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับนี้บ่งชี้ถึงการเตรียมพร้อมในระดับยุทธศาสตร์สำหรับการป้องกันประเทศในระยะกลางถึงระยะไกล 3. ปืนใหญ่อัตราจร SH-1 Self Propelled Howitzer SH-1 ปืนใหญ่เคลื่อนที่ได้ที่ผลิตโดยจีน มาพร้อมกับระบบยิงที่ทันสมัย และสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วบนภูมิประเทศหลากหลาย มีระยะยิงตั้งแต่ 30-53 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนที่ใช้ อาวุธชนิดนี้เหมาะสำหรับการสนับสนุนกองกำลังราบ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันชายแดน การประจำการของ SH-1 ช่วยลดเวลาการตอบสนองในการยิงโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่หรือเป้าหมายคงที่ในพื้นที่ชายแดน นอกจากนี้ปืนใหญ่อัตราจรนี้ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวของกองทัพ และสามารถตั้งฐานยิงได้เร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน รูปแบบการเคลื่อนย้ายและนัยทางยุทธศาสตร์ ยูทูบเบอร์สายทหารผู้ติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์ ได้ชี้แจงว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งถือเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างผิดปกติในทางยุทธศาสตร์ เพราะโดยทั่วไปการขนย้ายยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญและมีมูลค่าสูง จะถูกดำเนินการในช่วงกลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ และลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีด้วยอากาศยานหรือปฏิบัติการทางทหารจากฝ่ายตรงข้าม การเปิดเผยการเคลื่อนย้ายในช่วงเวลากลางวัน และยังเป็นการเคลื่อนย้ายที่เปิดเผยให้ประชาชนและฝ่ายสังเกตการเห็นได้ชัดเจน จึงถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการทหาร เพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพกัมพูชา สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา และแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในพื้นที่แนวชายแดน นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายครั้งนี้อาจสื่อถึงความตั้งใจของกองทัพกัมพูชาในการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน โดยเฉพาะในบริบทของการเผชิญหน้าทางการเมือง หรือความขัดแย้งที่อาจลุกลาม การมีอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูง และทันสมัยในพื้นที่ชายแดน ช่วยเพิ่มความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ และสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ขีดความสามารถและการเปรียบเทียบอาวุธระหว่างไทย กัมพูชา แม้ว่ากัมพูชาจะเสริมกำลังและอาวุธอย่างหนัก แต่จากการวิเคราะห์ของกองทัพไทย อาวุธเหล่านี้ยังไม่สามารถทัดเทียมกับอาวุธของกองทัพไทยได้ เช่น จรวด BM-21 แม้จะมีประสิทธิภาพ แต่ก็เคยถูกปืนใหญ่ซีซ่าของไทย ที่มีระยะยิงไกลกว่า 50 กิโลเมตร เอาชนะได้ในการปะทะทางยุทธวิธีที่ผ่านมา จรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ของเขมรที่ยิงได้สูงสุด 130 กิโลเมตร ก็ยังสั้นกว่าอาวุธยิงไกลของไทยที่มีระยะยิงสูงสุดถึง 300 กิโลเมตร ปืนใหญ่อัตราจร SH-1 ที่มีระยะยิง 30-53 กิโลเมตร ก็ยังไม่สามารถทัดเทียมกับเทคโนโลยีและกำลังยิงของไทยได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้กองทัพไทยยังมีการพัฒนาและปรับปรุงเครื่องบินรบอย่างต่อเนื่อง เช่นเครื่องบินขับไล่ F-5TH รุ่นเสือโคตรดุ ซึ่งได้รับการพัฒนาให้เทียบเท่ากับเครื่องบินยุค 4.5 มีระบบอาวุธนำวิถีและระบบเรดาร์ใหม่ ที่เพิ่มประสิทธิภาพการตรวจจับเป้าหมาย ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน พร้อมระบบป้องกันตัวเอง และการเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีที่ทันสมัย การเตรียมพร้อมรับมือและยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย กองทัพไทยได้ดำเนินการยกระดับการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ความมั่นคงที่อาจเกิดขึ้น โดยได้เพิ่มระดับการเตือนภัยจากระดับ 1 เป็นระดับ 2 ซึ่งถือเป็นการเตือนภัยที่มีความเข้มงวดมากขึ้น เน้นให้ประชาชนและกำลังพลทุกฝ่ายเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากการปะทะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบริเวณชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีความตึงเครียดหรือความขัดแย้งทางการเมืองในภูมิภาค ในด้านการเสริมกำลังกองทัพได้เสริมความเข้มแข็งในแนวชายแดนทุกด้าน ทั้งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และการสนับสนุนด้านการข่าวสาร โดยมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจตรา และการตอบโต้ภัยคุกคามที่อาจเข้ามาจากภายนอกอย่างทันท่วงที รวมทั้งการจัดตั้งฐานปฏิบัติการสำรองในพื้นที่สำคัญ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองบิน 211 ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ด้วยการเป็นฐานปฏิบัติการหลักของเครื่องบินขับไล่ F-5TH ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าที่ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้รองรับภารกิจทั้งการสกัดกั้นและโจมตีได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะการตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามจากเครื่องบินโดรนและอากาศยานที่อาจเข้ามาทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งในยุคปัจจุบัน ภัยคุกคามรูปแบบนี้เพิ่มมากขึ้นและซับซ้อน เครื่องบิน F-5 ที่กองบินนี้ยังติดตั้งอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง เช่น JDAM Joint Direct Attack Munition หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าไข่เขียว ซึ่งเป็นลูกระเบิดนำวิถีอัจฉริยะ ชุดอุปกรณ์ JDAM จะช่วยแปลงระเบิดแบบไม่ได้นำวิถี ให้กลายเป็นระเบิดฉลาดที่สามารถควบคุมเส้นทางการโจมตีได้อย่างแม่นยำ โดยสามารถใช้ร่วมกับเครื่องบินรบทุกรุ่นที่มีระบบยิงอาวุธนำวิถี รองรับระยะปฏิบัติการประมาณ 28 กิโลเมตร และมีความสามารถในการทำลายล้างสูงเพียงพอที่จะเจาะทะลุเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรง เช่นคอนกรีตและโลหะหนา อีกทั้งยังสร้างความเสียหายในรัศมีวงกว้าง ทำให้เหมาะสมสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง และต้องการความแม่นยำเพื่อป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือกำลังพลที่ไม่เกี่ยวข้อง สรุปสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา ยังคงตึงเครียด และมีแนวโน้มที่จะบานปลายเป็นความขัดแย้งในรูปแบบทางทหารที่รุนแรงมากขึ้น ฝ่ายกัมพูชาได้เสริมกำลังอาวุธหนักเข้าสู่แนวชายแดน และมีการเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ขณะที่กองทัพไทยเองก็มีการเตรียมพร้อมอย่างเข้มข้น ทั้งในด้านกำลังพล และอาวุธยุทโธปกรณ์ชั้นสูง พร้อมเฝ้าระวัง และป้องกันความมั่นคงของประเทศอย่างเต็มที่ ข้อมูลจำนวนทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บกว่า 30 นาย เป็นเครื่องยืนยันถึงความรุนแรงของเหตุการณ์ที่อาจถูกปิดบังจากฝ่ายตรงข้าม และยังแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดนครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย หรือเพียงแค่การเผชิญหน้าธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่มีผลกระทบทางการเมือง และความมั่นคงอย่างลึกซึ้ง รายงานเหตุการณ์ด่วน ปะทะชายแดนไทย กัมพูชา ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี เหตุการณ์วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลา 5:30 น.การเคลื่อนกำลังทหารกัมพูชาในพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ในเช้าวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณ 5:30 น.หน่วยกองกำลังสุรนารีซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพบกไทยประจำพื้นที่ชายแดน ได้รับรายงานสำคัญว่ามีกำลังทหารกัมพูชาเคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งจุดตรึงกำลังในบริเวณช่องบก ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณชายแดนที่มีข้อพิพาททับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชา พื้นที่ช่องบกแห่งนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในด้านการทหารและการเมือง เพราะเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิครอบครองโดยยังไม่มีการตกลงเขตแดนที่ชัดเจนเป็นทางการ แม้ว่าจะมีกระบวนการเจรจาทวิภาคี และมีข้อตกลงร่วมกันในอดีตเพื่อป้องกันความขัดแย้ง แต่ในทางปฏิบัติ พื้นที่นี้ยังคงเป็นจุดเสี่ยงสูงที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดได้ง่าย ตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชา ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันว่าจะไม่ดำเนินการเคลื่อนกำลัง หรือทำกิจกรรมทางทหารใดๆในพื้นที่ดังกล่าวโดยไม่แจ้งล่วงหน้าให้ฝ่ายตรงข้ามรับทราบ แต่รายงานล่าสุดระบุว่ากองกำลังของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งจุดตรึงกำลังในพื้นที่ดังกล่าวโดยไม่แจ้งล่วงหน้า เมื่อได้รับรายงานนี้กองกำลังสุรนารีจึงรีบส่งกำลังเสริมเข้าไปยังพื้นที่โดยทันที เพื่อตรวจสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ผลการตรวจสอบพบว่าการตั้งจุดตรึงกำลังของกัมพูชาเป็นความจริง และมีลักษณะเป็นระบบอย่างชัดเจน พร้อมอาวุธและยุทโธปกรณ์ประจำการอย่างครบถ้วน การกระทำเช่นนี้ของกัมพูชา ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่ทำไว้กับไทยอย่างชัดเจน และสร้างความกังวลอย่างมากในหมู่เจ้าหน้าที่และกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน ฝ่ายไทยจึงมองว่านี่คือการกระทำที่ไม่เหมาะสม และอาจกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งรุนแรงหากไม่มีการควบคุม และประสานงานที่เหมาะสมระหว่างทั้งสองฝ่าย กองกำลังสุรนารีจึงดำเนินการตามขั้นตอน ทั้งในด้านการรักษาความปลอดภัย การตรวจสอบข้อเท็จจริง และการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ทุกระดับ พร้อมกันนี้ได้มีการส่งสัญญาณเตือนผ่านการยิงแจ้งเตือน เพื่อให้ฝ่ายกัมพูชายุติการกระทำที่ฝ่าฝืนข้อตกลงในทันที เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางและความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ชายแดน ซึ่งยังคงต้องใช้ความระมัดระวังสูง พร้อมความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพ และรัฐบาลทั้งสองประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลาม และรักษาความสงบในภูมิภาคต่อไปอย่างยั่งยืน ข้อตกลงชายแดนและข้อพิพาทเขตแดนทับซ้อน พื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในหลายจุดตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ที่มีข้อพิพาทเขตแดนทับซ้อน ซึ่งเกิดจากประวัติศาสตร์การแบ่งแยกเขตแดนที่ยังไม่มีความชัดเจน และข้อตกลงร่วมกันที่ไม่สามารถระบุเขตแดนได้อย่างแน่นอน แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีข้อตกลงไม่ให้ดำเนินกิจกรรมทางทหารในพื้นที่ดังกล่าว โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า แต่ในความเป็นจริงก็ยังมีเหตุการณ์การเคลื่อนกำลังและการตั้งจุดตรึงกำลังทหารในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ข้อพิพาทเช่นนี้ทำให้ความตึงเครียดในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ทั้งสองฝ่ายต่างมีการเคลื่อนกำลัง เสริมกำลัง และตรวจสอบพื้นที่อย่างใกล้ชิด การตรวจสอบและการยิงเตือนของกองกำลังสุรนารี เมื่อกองกำลังสุรนารีได้รับแจ้งว่ามีกำลังทหารกัมพูชาตั้งจุดตรึงกำลังในพื้นที่บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเขตแดนทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา และเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าไม่อนุญาตให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดำเนินกิจกรรมทางทหารโดยไม่แจ้งล่วงหน้า เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจน ทางกองกำลังสุรนารีจึงได้ประสานงานและส่งกำลังเสริมเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด และประเมินสถานการณ์ในเชิงลึก ก่อนดำเนินการใด ๆ ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง เมื่อกองกำลังสุรนารีเดินทางไปถึงพื้นที่ พบว่าทหารกัมพูชากำลังตั้งจุดตรึงกำลังอย่างเป็นทางการ โดยมีการจัดกำลังพลและอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ในรูปแบบที่แสดงเจตนาว่าจะควบคุมพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดข้อตกลงและอาจส่งผลต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน รวมถึงเพิ่มความตึงเครียดและโอกาสเกิดเหตุการณ์ปะทะอย่างรุนแรงในอนาคต ด้วยความระมัดระวังและตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์รุนแรง กองกำลังสุรนารีจึงตัดสินใจใช้วิธีการยิงเตือนเพื่อแสดงเจตนาและส่งสัญญาณให้ฝ่ายกัมพูชาเข้าใจว่า การกระทำดังกล่าวไม่เป็นที่ยอมรับและต้องหยุดยั้งการเคลื่อนไหวทางทหารในพื้นที่โดยทันที การยิงเตือนครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาประมาณ 10 นาที โดยใช้กระสุนจริงในลักษณะยิงขึ้นฟ้าและยิงรัวยิงใกล้พื้นที่เป้าหมายแต่ไม่มีการเล็งโจมตีโดยตรง การยิงเตือนในลักษณะนี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย และเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนโดยไม่ต้องการให้เกิดการปะทะรุนแรงหรือการสูญเสียชีวิตของทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้ยังเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของฝ่ายไทยว่า จะไม่ยอมรับการละเมิดเขตแดนหรือข้อตกลงใดๆที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ หลังการยิงเตือนฝ่ายทหารกัมพูชาได้หยุดการเคลื่อนไหวและไม่ตอบโต้ด้วยกำลังรุนแรง ซึ่งทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงในเวลาต่อมา พร้อมกับเปิดช่องทางให้มีการติดต่อเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเขตแดนในเชิงสันติและยั่งยืนต่อไป การประสานงานและเจรจาหลังเหตุการณ์ หลังจากเหตุการณ์ยิงเตือนผ่านไปประมาณ 10 นาที รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ฝ่ายกัมพูชาได้ติดต่อประสานงานกับพันเอกบุญเสริมบุญบำรุง รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเพื่อยุติการยิงและตรึงกำลังบริเวณจุดปะทะ ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงที่จะหยุดยิงและตรึงกำลังไว้ในพื้นที่จุดเกิดเหตุ พร้อมเปิดช่องทางการเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี เพื่อให้สามารถพูดคุยและแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเขตแดนนี้อย่างสันติและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันขึ้นอีกในอนาคต สถานการณ์ของกำลังพลไทยและมาตรการความปลอดภัย หลังเกิดเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทางกองทัพบกได้ให้ความสำคัญอย่างสูงสุด ในเรื่องความปลอดภัยของกำลังพลไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่โดยยืนยันว่าทหารไทยทุกนายในจุดเกิดเหตุยังคงปลอดภัยสมบูรณ์ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใด ซึ่งถือเป็นผลสำเร็จของการดำเนินการควบคุมสถานการณ์อย่างรัดกุม และระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของกำลังพลทุกนายกองทัพบกได้มีมาตรการดังนี้ การเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง กองกำลังสุรนารีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ทหารคอยเฝ้าระวังสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมใช้ระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพในการรายงานข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจลุกลามไปสู่ความรุนแรงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบและควบคุมจุดตรึงกำลังของฝ่ายไทยอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันความผิดพลาดและความเข้าใจผิดระหว่างสองฝ่าย การประสานงานและสื่อสารกับฝ่ายกัมพูชา มีการติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิด ระหว่างผู้บัญชาการหน่วยทหารไทย และฝ่ายกัมพูชาในทุกระดับ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ รวมถึงการใช้สายด่วน และช่องทางเจรจาที่เปิดไว้ตลอดเวลา เพื่อยุติความขัดแย้งทันทีหากเกิดเหตุการณ์ใด ๆ การเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน กองทัพบกได้จัดเตรียมแผนปฏิบัติการฉุกเฉิน และทีมสนับสนุนไว้ล่วงหน้า เช่นหน่วยแพทย์สนามสำหรับดูแลผู้บาดเจ็บ กำลังเสริมสำหรับรับมือกับสถานการณ์ที่อาจบานปลาย รวมถึงการเตรียมอุปกรณ์และทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่ การประชาสัมพันธ์และรายงานความคืบหน้า เพื่อสร้างความมั่นใจและความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน และสื่อมวลชน กองทัพบกมีการจัดส่งข้อมูลข่าวสารและอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางสื่อสารสาธารณะต่างๆ โดยมีโฆษกกองทัพบกเป็นผู้ชี้แจงข้อมูลอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้เพื่อป้องกันข่าวลือหรือข้อมูลผิดๆที่อาจสร้างความตื่นตระหนกในสังคม การดูแลสวัสดิภาพของกำลังพลและครอบครัว กองทัพบกยังได้ให้ความสำคัญในการดูแลสวัสดิภาพของกำลังพลและครอบครัว ทั้งในด้านสุขภาพจิตและร่างกาย โดยมีการจัดให้มีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา และสนับสนุนทางจิตใจ ในกรณีที่เกิดความเครียดหรือผลกระทบจากเหตุการณ์ พร้อมทั้งมีมาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้าในกรณีฉุกเฉิน เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมและมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยรวมแล้วกองทัพบกมีเป้าหมายสูงสุดที่จะรักษาความปลอดภัย และความมั่นคงของกำลังพลในพื้นที่ชายแดน พร้อมสร้างบรรยากาศการปฏิบัติหน้าที่ที่มั่นใจและปลอดภัยอย่างเต็มที่ ตลอดจนพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพและมืออาชีพ แนวทางแก้ไขปัญหาและการปฏิบัติในอนาคต จากเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาณจุดทับซ้อน บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการกำหนดแนวเขตแดนอย่างชัดเจน และตกลงร่วมกันอย่างเป็นทางการ ทั้งสองฝ่ายได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสันติภาพ และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลาย จนกลายเป็นการปะทะรุนแรง จึงได้มีการเปิดเจรจาและหารือผ่านกลไกทวิภาคี เพื่อบูรณาการแนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน การเจรจาทวิภาคีและกลไกความร่วมมือชายแดน ทั้งสองประเทศได้กลับมาใช้กลไกการเจรจาทวิภาคี ซึ่งมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ โดยมีคณะกรรมการร่วมชายแดน หรือคณะทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนจากฝ่ายไทย และฝ่ายกัมพูชา ร่วมกันประชุมเพื่อหารือปัญหาข้อพิพาทเขตแดนและแนวทางปฏิบัติในการควบคุมพื้นที่ทับซ้อน ในเวทีเจรจานี้จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่โปร่งใส และตรงไปตรงมา พร้อมทั้งการเปิดเผยแผนปฏิบัติการและการเคลื่อนกำลังทหารในพื้นที่ล่วงหน้า เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรับทราบและหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด หรือความไม่ประสานงานที่อาจก่อให้เกิดความตึงเครียด หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ การกำหนดแนวเขตแดนอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันความขัดแย้งในอนาคต หนึ่งในประเด็นสำคัญของการเจรจาคือการพยายามหาข้อตกลงในการแบ่งเขตแดนและกำหนดแนวเขตแดนอย่างชัดเจน โดยอาศัยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แผนที่และข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีอยู่เดิม รวมทั้งอาจต้องใช้วิธีการสำรวจภาคสนามและเจรจาทางเทคนิค เพื่อให้ได้เส้นเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ การกำหนดแนวเขตแดนอย่างชัดเจนไม่เพียงแต่ช่วยลดความขัดแย้งในเชิงพื้นที่ แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคงในระดับภูมิภาค และช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ยั่งยืนมากขึ้น การจัดทำข้อตกลงว่าด้วยการใช้พื้นที่ร่วมกันและกิจกรรมทางทหาร นอกจากการกำหนดแนวเขตแดนแล้ว การเจรจายังมุ่งเน้นการจัดทำข้อตกลงในการใช้พื้นที่ร่วมกันระหว่างฝ่ายไทย และกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ยังเป็นเขตทับซ้อน ที่ฝ่ายทั้งสองไม่สามารถตกลงแนวเขตแดนได้อย่างเด็ดขาด ข้อตกลงนี้จะกำหนดกรอบข้อปฏิบัติที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายกำลังทหาร การตั้งจุดตรึงกำลัง การดำเนินกิจกรรมทางทหาร รวมถึงการแจ้งล่วงหน้าระหว่างกัน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ยิงเตือน หรือการปะทะที่ไม่จำเป็น การเสริมสร้างความเชื่อมั่นและความร่วมมือในระดับท้องถิ่น นอกเหนือจากการเจรจาระดับรัฐบาลและทหารระดับสูงแล้ว ยังมีความจำเป็นที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องเสริมสร้างความเชื่อมั่นและความร่วมมือในระดับหน่วยงานท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ชายแดนและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณแนวชายแดน ผ่านการจัดตั้งกลไกการสื่อสารและประชุมประสานงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจและลดความตึงเครียดที่อาจเกิดจากการเข้าใจผิดในพื้นที่ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือเหล่านี้จะช่วยให้ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนอย่างรวดเร็ว และทำให้การจัดการเหตุการณ์เฉพาะหน้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การรักษาสันติภาพและการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายไทยและกัมพูชาได้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนในการรักษาสันติภาพ และความมั่นคงในแนวชายแดน โดยมีการติดตั้งระบบเฝ้าระวังและกล้องวงจรปิด รวมถึงการจัดชุดลาดตระเวนร่วมในบางพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังและแจ้งเตือนเหตุการณ์ผิดปกติได้ทันท่วงที นอกจากนี้การจัดตั้งช่องทางสื่อสารฉุกเฉิน ระหว่างกองกำลังชายแดนทั้งสองฝ่าย ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยป้องกันความเข้าใจผิด และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว การส่งเสริมความร่วมมือในมิติเศรษฐกิจและสังคม การแก้ไขปัญหาเขตแดนในระยะยาวจะต้องขยายผลไปสู่การส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดน และกิจกรรมทางสังคมระหว่างชุมชนชายแดน ทั้งนี้เพื่อสร้างความผูกพันและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน กิจกรรมส่งเสริมเหล่านี้จะช่วยลดแรงกดดันและความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดน รวมถึงเพิ่มความมั่นคงและความสงบสุขในภูมิภาคอย่างยั่งยืน สรุปการแก้ไขปัญหาเขตแดนทับซ้อนและความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในอนาคต จะขึ้นอยู่กับการประสานงานและเจรจาระหว่างสองฝ่ายอย่างต่อเนื่อง การยึดมั่นในข้อตกลงร่วมกันอย่างเคร่งครัด และการสร้างกลไกการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ด้วยเจตนารมณ์ร่วมกันในการรักษาสันติภาพ ความมั่นคง และความร่วมมือที่ยั่งยืน ทั้งในระดับทหารและพลเรือน จะทำให้ชายแดนไทยกัมพูชากลายเป็นพื้นที่แห่งความสงบสุข และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มั่นคง และยั่งยืนต่อไป